สวัสดีท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้ก็จะมาอ่าลองฟื้นความลั่งเนาะเกี่ยวกับก้อนที่ยวเขาจะมาอยู่นี่แดดใบๆนะตอนนี้อยู่ต่อหน้ากับซาลีอ่ะมาไปซาลีกันไอ้นั่งไอ้นั่งมอหนำด้วยน้องสาวเด้นี่เนาะ้องเป็นน้องสาวไอ้เด้ขึ้นเห็นตะกี้เนาะตอนที่ไอไปเห็นน้องมิดเนาะน้องน้องแสดงน้องจื้อบ่จื้อนี่เป็นแสดงจื้ออันนี้เห็นตุ๊กตาเองนี่ ไกลแล้วอยู่เจาะอยู่หุ่นนี่น้องไปเปย์ยังวะงเปย์เปย์หยัดบุญออแล้วน้องน้องว่าใข่อันมัดสองพันน่นเนาะบูลาาราคาอย่ังเลยตะกี้นะขอเข้สำแดเอาอสำนันอ,อ่าก็สิได้เข้ามากินพี่น้องมเม็ดหนึ่งต้องไปเอาเครื่องไปแลกแล้วก็ไปขึ้นภูขึ้นผ้าแล้วเดี๋ยวนี้ได้ได้ไปแลกบอกเขานะบอกอะไไปแลกเลยมีข้าวกินแล้วไมเข้าวกินแล้วผู้ไดเอามาให้ไอ้บุญนำมาคือโอ้ อย่าลืมไอเดอร์ครับแพงไอเดอร์เดี๋ยวนี้พน้องก็อยากกินยังก็ได้กินแล้วก็ทือสบายแล้วสบายแล้วคันว่าคันตะกี้คันอยู่ฮุนันเนาะคันตอนน้องอันไปยอดบุญมาหั่นอยู่ป้านะอยู่ป้าเราคันคันโบห็นไอหนำนี่พวกน้องสีได้อยู่มาอยู่นี่บ่บ่บ่อยู่แล้วพวกน้องจะไปอยู่ไซวันบ่บ่อยู่ชอบโลไปฮุนเอวันหนาวเงี้เป๊ะบันสิฟันกับไปเป๊ะดืนไทยฮุนเอวโอเกษตรดนไทย ถือว่าจะจะรอหากินไปนั้นเลยเนอะรอไปขนนั้นเลยโอ้ยพี่โนโอ้องยพี่สุนทรจังซีอะไรพี่โน้อยกัวจีถือว่าบาบูน้นำกับซ้ำครับอันไปต้านไฟเนาะไปตัม้มต้านไฟเราเฮ็ดอันเป็นห้องเมืองปิง้งเข้าไปห้าหน้านำนะแล้วนำเป็นนำหน้านะจากนำที่เคยไล่ผ่านแต่ก็ามาเปลี่ยนทิศเขาเจ้าเาห็นบอกถึงจะมาเปลี่ยนทิศบริไลก่กับกับถือว่ากับครึ่งหนึ่งแล้วกับทัพพุ่มใหญ่ถือว่าเตือนียนเขาจะยึด จุดเดิมที่ว่ามีหยังก็ก็บ่เอาพี่เขากินก็สบายแล้วด้อนี่เนาะตะกี้ท่านได้น้องไปไปไปแลกาแล้วไปไปได้าแล้วน้องเปไปใส่บ่นี่เปขึ้นูเียน่นนนันลงวมุ่นโอ้เมื่อยบ่เมื่อยนึงมาตัดนึงน้องบ่ตัดอืองัดมันฮูอือแม่อมิดอือนายมื แล้วก็เงินก็เงี้ยเงี้ยมดเขาเบิ่งเขาเขาแคบน้องแคบโอ้กินยังกินข้าวกินยังเขาบริปช่งเนาะเขาคึดเบิ่งเดีอีเชยหันเขามาเขามาบอกไปบปเฮ็ดเราต้องเฮ็ดนี้ข้าวกระชํานี้หนึ่งไปเฮ็ดไล่เหือเฮ็ดยอกไล้เหือข้าวกระชํานี้ไอแท่น้องน้องบริปช่วยเวียกไอจักเทื่อเราไอไอหฮาน้องเสนอเขาเนาะ นากาม,มาไปฮันชาทนลงเดี๋ยวมันํำฮันอ่ะโอ้เนาะมันํำฮันเขามาเห็นล้วอืวเขามาเห็นมายุดเจ้ากินเพาะกินข้าวบ่อหน่อยน้องบ่อไปหาบ้านหุน้นนี่กว่าข้าวคุณน้อยน้อยหนึ่งอ่ะเอาหุ่นน้องตติมก่อนอแล้วย่องไปฮันนี่คนบักเลยลายไปนั่ง ผักแจ๊ดอาหืเข้าบักเต็มๆอืมติวเอามาแล้วเปไป้ดบ่เปขึ้นผู้เียวหันคือไอ้นํานี่ไอ้นําเปบ่ว่าว่าผู้ใดเปมาหือติบุญนําหันมาติกติกี้เข้ามามาส่งอืมไอ้บุญนําไอ้บุญนําได้เปมาช่วยบ่เปมาช่วยแล้วไอ้บุญนํานักบ่เออนักเาเกาู่นอลๆไอ้บุญนําเมื่อยบ่เมื่อย แล้วอินทุนชาดล่ะบออ้นชาติโอ้ครนนี้ต้นชาตเราบ่าต้องไปใสปป่ปลาเหลาเด้อเราจะอยู่นี่จะอยากกินย่างเราจะช่วยอยากได้ย่างเราแล้วบอกเหลาเด้อบอกไอ้บุญนำเด้อไอ้บุญนำจะช่วยทุกอย่างทั้ตอนนี้เขากินกับเต็มเหมือนบอมุงง,นงนนันมึงสั่งกระชีนี่ก็มีมึงกระีกม<พ>ีเพราะว่าเพราะว่าไอ้บุญนำมีผู้ใหญ่จะดีมีญาพ่อญาแม่ที่ว่าคอยเบิ่งอันนี้เป็น าการประกอบส่วนของลายผักส่วนอาจจะมีและนับแต่แม่คันธลีพ่อบุญเสงแม่นูศอนอพ่อสวัสด์บอกบนุนนำชื่อได้พี่น้องเอ้นรายการทุกคนที่ว่าเคยบริจาคมาบอบบุญนำบอกเคยลืมพี่น้องเอ้รายการหลายๆเนาะมีทางเอ้ป่าน้อยอ,อยู่ทางรัฐแคลิฟอร์เนีเนยเอ้มินิวันสุริยาวงบอบบุนนำบอกเคยลืมพี่น้องเอ้ทุกคนที่ว่าเคยช่วยโอ้ดีอ,อกดีใจเนาะแต่ว่า มหาธุนีกับบลุลืมบลุลลุมคุณเนี่ยก็ขอขอบุญขอบคุณที่ว่าเสื้อมันและไว้ใจบาบุนําเพื่อให้เป็นสะพานบุญมา,สร,าสร้างสร้างพัฒนาของขาจาเนาะ,อะถือว่าตอนนี้ถือว่าเห็นไดกับถือว่าขาเจ้ากับมีล่ายางมีทางกันอยู่กันกินมีทางอุปกรณ์ในการใช้มีความสุขมีเสื้อผ้าอาภรณ์ถือว่าถือว่าโบไดดีถือว่าโบไดร่รวยพี่นนองเลยแต่กับขจ้ากับพ่อยูไดแหละเนาะพอ มันห่อชีวิตได้บุคือตะกี้เนาะตะกี้ซัมนี้นี่ห่อฟืนมาดังไฟแล้วบอกยุ่งยุ่งไรบุ๊คยุ่งไรอืมโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยบารมีก็เป็นคนหนึ่งที่ได้เข้าไปดึงขาเจ้าอกมาเนาะกันทุกยากเลยเกินพี่น้องเอ้ยนี่เดีแอนยุงแอนแอนเออไอพ่อบไปซ่อนเถอะลูกไอพ่อสนเอออันนี้เอพีซีลูกเอ้ยอ่าบังเลย โอ้ยพี่ซีเนาะอันก็ใกล้ก็ใกล้เสร็จลูกพอใกล้ก็ใกล้ไปเชื่อเกาะลูกเราอันนันนี้เนาะบางลูกอัายุก่อนอีพ่อชิลมอีแม่บป็นึกก่อนลูกอ่าประมาณตึมอันนี้เดือนแปดเนาะเก้าสิบสิบเอ็ดคือประมาณสามเดือนสามเดือนห้าสี่เดือนเราจะมีอ่าผู้ใหญ่จะมีเจ้านายจะมีกันเถิงลงมาตั้งเฮือนให้พวกน้องเงินงาม พุกคืนงามโอ้ยงงามแล้วกะพวกน้องอยู่นี่แล้วพวกน้องบาต้องไปใส่เลยยืนมาไอเด้อร์ไอ้ก็สัญญาบ่จะบุทิ้งพวกน้องถึงจะอยู่อยู่ในสถานะใดก็ย่าไอ้จะข้ออดกันสู้ไปกับพวกน้องคือเดี๋ยวนี้น้องดุมั่นน้องเฮ็ดส่วนก็ได้กินแล้วเป็นโบอ่าฮ็ดอ่ะย่างย่างเข้าเขากับตึมเดินนาเดินนาเขาก็ได้เกี่ยวเขาก็ชิมมีข้าวกินมีข้าวกินเออกะไอ้ก็ดีใจนำน้องเลยจังสันกับน้องหันฮักแพร่งไอเดอร์ น้องความคมไอ้น้องบลูบลูปงเต่าอยู่นี่บลูบลูกไปเที่ยวอ่าอยากได้ยังหรอบอกไอ้บุญนัมโทรศัพท์ไอ้ก็ซื้อให้แล้วเบอร์ก็มีแล้วอยากได้ยังก็โอ้ไอ้บุณัมอ่าน้องจะกินซีนเด้อน้องจะกินซีนไก่เด้อกโทรบอกไอ้โทรได้แล้วไอ้กัจจิแลรนมาส่งอืมจ้่คือว่าเดนเนี้มันอยากจยกชาหนึ่งเนาะคันว่ามันทางดีเนาะเพราะว่าอ่าเดนี้เนาะเมื่อคืนนีคนมาลักรถจักรไอ้เนาะเขาลักมาจำเฮือนเลยน้องเลยไอ้จอดไป อยู่เฮือนบอลที่น้องเห็นนั่นแหละรถจักเขาลักไอ้หลอไอ้บุ๋มมีรถจักรหรอไอ้กาจะได้เซลล์ซิงก์มาจะยักซ้าขนว่าสมมุติว่าไอ้ทัวมาหนุ่มๆน้องทัวมาตอนซาไอ้กากำลังเอาไปละเด้อคขนว่าเาตอนสวยสวยๆละไอ้มาฮอดลน้องก็ต้องต้องเกียร์เด้อเพราะว่ารถอันไอ้บุ๋มมีรถจักลรน้องไงเขาจะลักรถจักรไอ้คันคือแต่กี้รถจักมันแล่นไว้เนาะเออบุดเดียวกัมาฮอดกัเดียวกับมาฮอดอ่าตอนนี้ไอ้บุ๋มมีแล้วไอ้กาอ่าซากยาน้องไอ้ซากะจากอุาทนหรอเนาะ แล้วนี่แหละหาหนองอยู่ในน้ำอายเด้อน้องอย่าไปซักปลาอายอีนู่นั่นบ่ต้องเฮาไปหาเกนีเด้อ่น้องมุกน้องมุกันเดียวนี้หั่นน้องมุกสัญญากับบ่าวบุนแล้วว่าจะบ่จะบ่ไปแล้วห้วยเมียงจะอยู่นเฮาอยู่บ่าวนู่นบ่ไปแล้ว่นว่ามียุงแม่นบ่น้องมุกลูกมุกเอ้ยอะลูกลูกยบ่าวนู่นไอ้นู่นเนาะแล้วบ่ไปแล้วห้วยเมียงเนาะมันคั่นขึ้นูมียุงเนาะเออ่ท่านผู้ชมอันนี้บ่าวบุนก็เอ้ดีใจดีใจดีใจ คือว่ายัาง oh. ยังแต่เดลูกอันนี้ยังเบิางโอ้ยแล้วลูกมากมายมากมายธรรมชาติมันเป็นคนลูกใครก็ทีมีจังสันและพี่นอ้องไอ้บอกเรากา็ซิบกันอ่าเล็ก<อ>ๆ,ๆน้อยๆก็เช่นแล้วแต่ว่าก่อนจะฮอตจุดนี้ได้ก็คือดังที่บาบูนัแล้วก็ขอ้องอมือขึอ้นฟ้าอ่าขอบุญขอบคุณเนาะคือว่าผู้ใหญ่จะดีทางพ่อทางแม่ญาพ่อญา,อญาอแม่ทางทางลาวทางไทยพี่น้องเอ้ยบ่จะเป็นลาวต่างแดน ่พ่นอาศัยอยู่ต่างแดนแต่พ่นก็ไม่ลืมอ่าพี่น้องชาวลาว่ทาท่องมาเล่าอยู่นั้นเป็นแถวพ่นกระโบทอดทิ้งกันอ่าชาวไทยพี่น้องอ่า้อบฟังอ่าพ่นกระโบทีมเหาพี่น้องที่พ่นอ,อยู่ต่างแดนคือก,กันพ่นกระโบอัมบุปผาละบบทิีมพ่นกันยังยื่นมือมาช่วยเบาบุญนำเบาบุญนำขอยกมือสาธุแล้วก็ขอยกพรให้ทุกทุกยาพรยมีทุกเอฟซีทุกทุกคนที่ได้อาสนับสนุนพี่น้องพอตรงเรื่องจนมาฮอดวันนี้บางคนก็ กันก่อะออกน้ำบางคนกับบ่อฮออกน้ำเนาะทางออกน้ำและบ่อออกน้ำอาจจะกับแล,แ,ลแล้วกับทุกคนที่มีจิตใจศร่ช่าเลื่อมใส่หอดมาถึงแล้วก็ขอให้พลนบุญน,นั้นจงตอบแทนกลับขึ้นไปสู้ทันนั้นไปสู่ญาพอ่อญาแม่ทุกทุกคนร้อยเท่าพันเท่าได้ทอนสาธุเนาะสาธุเดอ้อจะจำสัน,าบาบนแล้วพี่น้อยกับบ่บุญน้ำและนองสาวกับจีคอจบกันสำนี้เนาะนี่เนาะ

ั่นพาอุปสรรคผ่านพาความยุ่งยากเนาะกะได้รับฟังเนาะกันบ่มีบ่าวบ่นั่เขาก็สิไปจักสิอยู่จุดใดจักสิพ่อเขาหรือบ่เนาะสตาร์การ์เด็กหน่อยสองคนนี่น้องเตากับบ๊สบายเนาะเกือบบ่รอดเนาะอันนี้บ่แม่นเว้าให้เนาะเกือบบ่รอดพี่น้องโปรได้เบิ่ง์อีพีอีพียังจันอีพียังสิว่าข่อยบ่ชื่อโปรไจะเป็นพี่ฮุกบ่อีพีให้พี่ฮุกโปรน้องเตานี่น้อพี่น้องเอ้ยเออเนี่น้องอาจจะลองฟังน้องเตาเกือบตาย ใช่บ่มาหอดน,นี่ตายแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นไข้ฮกมือเพาะว่าจะให้เจอได้เนี่คิดนำก็ยังบุได้น่ะบ่วบํับัวหอดแล้วก็เอายาใหกินเนาะจึงดีอันนี้อันนี้ก็อยากให้เห็นความสําคัญเนาะคันว่าบ่มีหลักวิทยาศาสตร์เข้ามาเนี่ยตูจันกับบัวหลอดโอ้ยแม่นเดินนึ่งนึ่งน่องเต้าซองตูจันตูบุในกับบัลอดเมตาบุสิซ่ามคนนี่แหละเมทาอพแทสในก็สิสู้ได้แต่ว่า แม่ทาบุาม,มีบอทาจันพี่อยากให้พี่น้องมาเห็นสภาพนเนาะว่าการพัฒนากับการอานุรักษ์มันต้องเคียงคู่กันนะนพี่น้องนเงนาะให้มันถือต้องเนานะให้มันไปตามแนวทางของอการสีน้ำของผู้ใหญ่เนาะสนัน้นเอาดีใจที่ผู้ใหญ่เห็นความสําคัญเนาะดีใจที่ว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงเนาะดนข่าวบอกบอกผมว่าทางศูนย์กลางผพิิลงมาเนาะสีน้ำ อันนี้เขาเห็นดีแล้วก็สมเซยเนาะเขาเป็นเพียงแต่ผู้น้อยๆเนานะเขาเป็นเพียงแต่ผููน้อยๆเนานะอยากฝากเสียงในว่าอา่าถึงว่าลายคนอาจจะเข้าใจขาดเคลื่อนจังในกระซังแต่ว่าเขาดีใจที่าทางผู้ใหญ่เนาะเข้าใจสภาพการเป็นอยู่เนาะสนั้นเพื่อให้เผ่านี้ดำรงคงอยู่ครูเล่าตลอดไปพวกเขาต้อง่วยกันคนละไม่คนละมือเนาะ ทางอำนาจการต,ต่างที่เกี่ยวข้องทางภูมิส่วนร่วมต่างๆนานาและที่สําคัญเราพี่น้องเนาะสักจิกผู้นึงพร้อมเป็นอาสาโดยบบต้องมี่าแหงพร้อมที่จะมาซอยเบียกซอยงานเนาะพี่น้องเนาะรายการมาฮนี่กัดีมกดีใจลหละอ่าขอจากลากันกับบรรยากาศบานซาลีนาพี่น้องเนาะน้องจอมก็มาแล้วเนาะขอให้ทุกท่านจงมีความสุขอ่ากับการทับสมเผาฟองเหลืองเนาะ จอมใจขอลาเลยได้พี่น้องเด้อ